ตอนนี้พอละ เปิดน้ำมันครับไม่ใช่อะไร ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้แคปได้เลยนะฮะ
อันนี้คืออะไรอวดปะเนี่ย
น้ำพักน้ำแรงอันแรกของผม เชิญเชิญครับพี่เชิญครับเดี๋ยวผมเอารถเก็บแล้วพี่ <laughs> โอเคครับ ปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวเดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อน เก่งที่สุด อย่าอันนี้ผมไม่อยากให้ดูหน้าผมเลยผมอยากให้ดูนี่ผมขอ คนนี้ก็ได้
เออ
เย็ดเค ไทอัมครับผู้ดีอังกฤษ บอนเนวิลทีร้อยแบ็ก เก้าร้อยซีซี
เออขิงว่ะ
ของแต่ง
ขิงว่ะ
ของแต่ง เอ่อ คลาสแล้วก็ เออกูจะอวดอะไรขนาดขนาดนั้นวะ ของแต่งทั้งคันครับชุดแต่งทั้งคัน
คือใจแต่งด้วยบอก
เออได้เนี่ยหมวกนี้ได้เนี่ย
เขาแต่งมาจากอันนี้ไง
โอเคครับผมให้ผมให้คุณชนะวันนี้ผมให้คุณชนะ
เก่งมาก
โอเคครับ ขอบคุณเนาะ เดี๋ยวต้องไปทำเรื่องธนาคารให้คุณแม่ต่อ
ให้เขาสิ
แล้วผมไปทานข้าวแล้วเอาเหรอ
ให้เขาเออ
โอ๊ยไม่ทำหรอกงั้นนะบ้าบอไม่ทำหรอก โอเคครับผมขอเอารถไปเก็บก่อนนะครับทุกคนแล้วผมจะขึ้นไปกินข้าวนะครับกับคุณแม่นะครับกับ กับใคร
ไม่รู้
ใครครับเนี่ยอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
จบเลยเท่านี้เองจริงเหรอ อันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคนนี้ด้วยที่ ทำให้ ครับผม กูไม่ยืมฮะ <laughs> ยืมเงิน ยืมสตางค์ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคืน
เอาไปเลย
บ้าเดี๋ยวเขาคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะมันมีมันมีเหตุการณ์ฮาเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าแล้วกันผมขอไปอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไม่ทันคอนเสิร์ต
ลูกๆที่อยู่ในถูกเราก็ต้องเป็นทุกอย่างให้ลูกได้ในเมื่อเขามาเป็นลูกเรา เขาก็ต้องพึ่งเราได้จริงไหม ถ้าเราเขาพึ่งเราไม่ได้วันไหนมันก็ อืมลูกเราก็ต้องพึ่งเราได้ลูก เคยไม่ว่าจะเป็นแฟนพี่เบมในช่วงนี้ลูกก็ต้องนึกถึงเราเหมือนกันเขานึกเห็นไหมไปออกรถเขาก็พาไปไปเจิมรถที่ไหนเขาก็ อืม จะนึกถึงใครถ้าไม่นึกถึงเอาจริงๆ ก็ถึงบอกว่าโอ๊ย บางคนบอก เขาแบบไม่ใช่แต่ลูกๆกับคนใกล้ชิดทุกคนนั่นแหละ อีหลีข่อยซอยได้เบิด เนี่ยพี่นั่นมีมีสหายอยู่เว้นแต่ข่อยอะบ่ได้มีส่วนตัวข่อยหลายคือของคุณยู่เขาคุณยู่เขาต้องไปทำธุรกรรมข้างนอกแต่ของข่อยมีแต่พอแบบค่อยดูแลเรื่องช่างเรื่องบ้านเขาก็จะเอาไว้ของข่อยทำธุรกรรมได้ไม่เกินวันละสองแสน ทำธุรกรรมไปแล้วเยอะด้วย <laughs> วันนี้เพราะว่าช่างกระจกจะเข้า ช่างอะไรอะไรอีกอะจะเข้าเยอะแยะไปหมดเลยวันนึงวันนึงไม่โอนเงินมาเป็นระวิง นี่แหละพี่น้องเป็นยังข่อยคือขายกาแฟ ว่าจะสปอยลูก ข่อยนี่ละ ถือว่าเป็นการสปอยลูกเต้าได้เนี่ย สุดๆบ่ สุดๆได้นะ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่แบบ เปลูกเคยกับเปเขาเนี่ยล่ะก็ยอมรับอยู่ว่าเปอยู่ กับของของเขาเขาอยู่น้ำกันได้ก็ให้เขาอยู่แบบมีความสุขวันไหนที่พี่พีรู้สึกว่าเอออยู่กับยูกิไม่มีความสุขแล้วไม่อยากอยู่แล้วเออนั่นก็ เออเขาก็ขอก็มีความรู้สึกดีๆให้เออว่าเหมือนเคยขอบคุณค่ะมาเป็นลูกเป็นเต้าเราอยู่แต่ว่า คุณจะอยู่กันได้ก็ของของคุณนี่แหละ ของพวกนี้ที่ทำให้อยู่มีแต่ของคุณบ้านก็ของพวกคุณบริษัทก็ของพวกคุณพอเถาแลนตะล่อนตะล่อนไปหารับเหมา หาเหตุงานมึงหันมึงหนีพอเถาแลน ผุนไปเหมางาน จะสิจังไหนอะไรยังไงต้องวิ่งออกทำงาน ทุกครั้งที่เห็นอ่าเราไปทำงานกับลูกคิดว่าเราไม่มีงานทำเรามีงานทำมาเป็นตลอดนะคะ เราทำงานเล็กๆพอได้แบบนี้แหละสะสมพ่อให้ลูกได้ใส่พ่อให้ลูกเอิ้นหาแม่โอนเงินให้แน่แม่โอนเงินให้แน่เป็นความสุข เป็นความสุขจังไหนพี่หมอนกับแม่ด่าเขาซื่อๆเป็นความสุขใจใหญ่เขาโทรหาเมื่อละสิบเที่ยอยากมีเงินให้เขาหลายๆให้เขาโทรหา อ๋อเอาเงินซื้อความรักจากลูกใช่ <laughs> เอาเงินซื้อความรักจากลูกใช่ค่ะ แล้วเขาหาประท่านน่ะเขาสิเอาใส่ให้ลูกเมื่อกี้ลูกเคยค่อยขาดแคลนเกือบแสนนะ <laughs> เราต้องหาให้เก่งค่ะ เก่งบอแม่เฒ่า เมื่อกี้ลูกเขยค่อยขาดแคลนเกือบเกือบแสนนะคะ <laughs> รถไอ้หัวปวดเอ้าจิ้มตะกร้าสร้อยควายใครไปนี่ต่วนซาดิต้องยิ้วนะกินไว้เขาแล้ว นำไปขายของไปเปียตัวบ้านพี่ยู่เห็นใจคอยเนี่ย มา เออ พนักงานสั่นผู้ใหญ่หาเงินให้เขากัน เท่านั้นสั่นตัว ของเงินของเขามันเต็มของเขาเขาจ่ายไปแล้วแต่ว่ามันเต็มมันมันต้องเพิ่มอีกอ่ะ นี่แหละเวลาลูกคอยเดือดร้อนแลนมามันก็ต้อง เขาก็ดูแลเขาว่ามันได้ ปักที่สองกระสอบเหมือนเดิมมาจิ้มมา เดี๋ยวลูกชายก็โอนคืนให้จ้า เออบริวาดอกบริวา เขาก็ให้แฟนเขาคือเก่าแล้วนะเขาไม่ถือตังค์เองด้วยนะเมื่อกี้เขาถือว่าให้เกียรติแฟนเขา เขาได้อะไรมาเขาว่า แต่ว่ายูกิเขาไม่เขาเขามีของเขาอยู่เขาก็มาขอแม่ยูกิเขาก็ไม่ได้ใช้ของเขานะส่วนตัว ขอแม่ มาอะไรเขาก็เก็บ ยูกิเขาอยากเก็บเงินเพราะว่า เขาก็ไม่รู้เนี่ยในช่วงที่อย่างเงี้ยเห็นมางานน้อยเขาก็จะได้ไม่เดือดร้อนเขาไง เราก็หาไปที่ล่ะหาไว้จากเปียเขาเด่น สิปีน้องๆเหมือน วันที่ยี่สิบสี่ ยังรอแฟนนั่นแหละแฟนจะเอารถมาแล้วก็จะมากินข้าวกันเขาจะมาพร้อมกันทีเดียว กินข้าวเสร็จแล้วเขาถึงจะไปงานไงงานมันอยู่ใกล้ๆนี่นะ เรียบด่วนบ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะจิมมาจิมมา เจอแม่เฒ่าสายเป๋ป่ะ แม่เฒ่าไม่ได้ค่อนคักๆเด้ ขอบคุณค่ะขอบคุณสุดยอดคุณแม่ยายไหม ทุกคนจะบอกว่าอุ้ย งานขึ้นห้าทุ่มใช่ จะขี่มอเตอร์ไซค์มาว่ามันชั่วลุ่มไกลๆนี่ว่ะ ขอละบ้านไปเอารถใหญ่บ่เอาดอกรถใหญ่แม่ก็บอกว่าว่านั่นก็ขี่คันนี้เด้ว่าซั่น เออก็แล้วแต่ซั่นเนาะ ขี่ก็ระมัดระวังเอาแต่สิมักไปส่งสไตล์นั้นนะมันเร็ว สุดยอดคุณแม่ มีความสุขแต่ให้อมสันเออ แต่ว่าจะบอกจะทำธุรกรรมอะไรบอกแม่ก่อนทำบอกให้มันเร็วๆขึ้น อืม เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการนะเออก็จังค่อยว่ากันเขาก็ไม่อะไรหรอกเขาก็ ไม่อะไรดีเดือนหนึ่งปี คิดถึงคิดถึงนึกอะไรไม่ออกนึกถึงแม่เออก็ยังดีเขานึกถึงเราทุกคนเลยทุกคนนะลูกที่อยู่ ในเนี่ยใครที่บอกว่าแม่อุ้มกับพ่อตุ่มขี้ไล่อะไรเนี่ยพวกเจ้าสิเสียบ่เอา เสียบ่ว่าข่อยสองคนเป็นคนขี้ไล่ มันมีคำเว้าคำเว้าหนึ่งจากคนที่เคยอยู่เหมือนว่าข่อยขี้ไล่พวกเจ้าสิเสียบ่ เขาบ่เคยขี้ไล่เลย เพียงแต่ข่อยทำข่อยเฮ็ดคุณคนบ่ขึ้นซื่อ มันก็เลยดูเป็นขี้ไล่ เพราะเขารู้สึก เรียลลิตี้สุดๆนี่เขาโทรมานี่เขาเดือดร้อนนี่ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ช่วยได้อยู่แต่อาจจะ มันเกี่ยวอะไรวะ มันอันนู้นอันนี้ไหมเรื่องอย่างนี้มัน เราใจแลกใจไปเลย แล้วแต่ ลูกรักเรารักเขารักลูกเราเราก็รักเขา ซัมมี คำว่าลูกไผ่ลูกเขยอ่ะคือลูกเขาคือกัน ทุกคนมีลูกไผ่ก็ฮักลูกไผ่ทุกคนมีลูกเขยก็ฮักลูกเขยมันบ่ เออถ้าเขาว่าอบอุ่นเขาประกล้าโทรหาหมู่เจ้าได้ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไม่เชื่อใจเจ้าเขาจะโทรหาเจ้าทำไม ถูกป่ะ เขาก็มั่นใจในตัวเจ้านั่นแหละเสาหลักเขาไม่เขามั่นใจในหลังคา ในรากฐาน เขามั่นใจว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะไม่สั่นคลอน หรือเขามั่นใจว่าเขาพึ่งตรงเนี้ยเขาวิ่งเข้าไปปุ๊บ เขาจะไม่โดนแดดโดนฝนจะไม่ โดนฟ้าโดนฝน เขาก็จะวิ่งเข้าหาเรา ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดูคอยเป็นคนไกลๆแล้วเลยเป็นคนบอก ด่ากระดาชัดเจนคอยเป็น คนชัดเจน มีความสุขกับแม่อุ้มนาที่แม่อุ้มทำแม่อุ้มเหมือนคนที่เป็นจังสี่บ่แม่นแต่กับพี่ๆสมมติพี่หมอนมีแฟนแฟนพี่หมอนมีปัญหาแม่อุ้มก็จะดูแลช่วยเหลือ เออ พี่หมอนมีปัญหาเราก็ดูแลลูกพี่เฟิร์สพี่พี่จะออกด้วยอะไรก็โทรหาแม่จะแม่อันนั้นอันนี้อันนี้ นี่คือเรารักลูกเฟิร์สก็เปรียบเสมือนลูกชายแท้ๆ เหมือนลูกแท้ๆเลยนะเฟิร์สเรารักเขาเหมือนพี่ชายยูกิเลย เหมือนเป็นน้องพี่หมอน น้องปิ่มน้องปิ่นมีปัญหาลูกโทรมาค่ะเธอมาพ่อนะมาพ่อก็ แต่เขาไม่ได้มานั่งพูดให้ใครฟังในไลฟ์ ลูกพ่อตุ้ม ทั้งคุณก็บอกว่าโอ้ยค่าเทอมแพงไงบ่พ่อ คอยกันนี่หาเงินอยู่นี่ทั้งผัวทั้งแม่นี่ผัวแล่นไปรับ ไม่เยอะเท่าปริมาณของคุณอยู่แต่ก็พ่อได้อยู่ได้กินได้เลี้ยงฟังนั่นฟังนี่เห็นไหม พอมีเงิน ทูๆไถๆจากของสองเถ่าพ่อได้ปีลูกปีเต้าอ่าลูกพ่อใหญ่ตุ่มโทรมา ลูกแม่พ่อใหญ่ตุ่มโทรมาอันนั้นแน่ๆอันนี้แน่ๆพ่อข่อยโทรมาอันนั้นแน่อันนี้ลูกข่อยโทรมาใบหมอนโทรมาเฟิร์สโทรมา แต่ก่อนมีคนอื่นเยอะแยะ เบิดโทรหาไป งวดรถนะแม่ งวดรถนะแม่ โทรศัพท์แม่แม่ กล้องแน่แม่ โทรศัพท์ก่อนแน่แม่ ไอโฟนสิบห้าไอโฟนสิบหกก็ว่ากันไปค่อยกระจัดให้เบิดว่าถ้าข่อยมีค่านี่ บ่ไปเดือดร้อนของคุณอยู่ค่ะ เขากระจัดให้อ่าหักมาให้แม่ได้เท่าใด เออเขาก็มาให้ให้แน่ให้แน่ อยากเก่งอยากอุ้มจังเลยลุงพยายามไม่ แม่ซื้อไอโฟนสิบแปดให้หนูนะจ้าไม่แน่นะแอดแอดทำงานกับพี่ไปแอด แอดเดือดร้อนแอดก็คุยกับพี่ได้ ขอให้ขอให้แอด อยู่กับพี่แล้ว แอดทำงานช่วยเรา ไม่ได้ใช่แค่เงินเดือนเราใช้ใจแลกกันด้วย สื่ออุปกรณ์สื่อสารเรื่องสำคัญก็ไม่แน่ คันมีเด้ <laughs> สุมือนี่ลูก ลูกโทษว่า เดือดร้อนเป็นแสน เดือดร้อนเท่าไหร่นะเป็นแสนโอเคจบฮะมันก็มองแล้วนะก็ไม่รู้ไงว่าจะเอาคันนี้ไงวะฉัน โยก เกียบไปหนอเกียบไปนะคะ อืมนี่แหละเป็นความสุขที่พูดถึงเขาไม่ได้นินทาเมาหมอยเขานะ เป็นความสุข คือสิให้สันกันเป็นความสุขมันเป็นอักไห้มัน มองความเป็นแม่ แม่หลายๆท่านที่รักน้องยูแบบจริงใจน้องยูพูดอะไรเขาก็รัก เขาได้ได้ไหมแม่ได้ ขอให้อยู่เป็นลูกเป็นเต้าเรา อีหลีลูกทุกคนเนี่ยเดินออกจากคอยไปได้จะคอยไปว่าหน่อย เราบางคนยังหันกลับมาบอกว่าคอยบ่ดีสักนิดสิ แม่กินข้าวยังกินแล้วหนูรถกินแล้ว ยังหันกลับมาบอกว่า คอยขี้ไล่อู้ถ้ารุ่นไม่ยังอุ้มขี้ไล่ว่าไม่ทาง บอกให้คอยบ่ดีปานใดคอยยังโอนเงินน้ำก้นอีกอยู่กับนี่ นี่คือแม่ ไม่ใช่ประการตีตัวเองแง่ใช้เงินซื้อเขาเหรอซื้อใจเขาบ่ใส่เงินซื้อไผดอก คอยก็บ่ได้มีปานนั้นแต่คอยแต่อยากให้เขาแบบ เออดูแบบ ดูอยากดูแลกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแบบว่า เออนี่แหละเราก็ต้องเป็นเสาให้ลูกเราเป็นที่กันแดดกันฝนว่าเขามาหาเราเขาจะอุ่น ถ้าเขาไม่อุ่นเขาไม่วิ่งเข้าหาเรานะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสะใภ้ลูกเขยหรือ ใครก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่อุ่น เขาจะไม่วิ่งเข้าหาเราไม่ว่าในกรณีจะเป็นการขอหรือการยืม มันจะไม่กล้าเอ่ยคำนี้กับใครทั้งสิ้นถ้าเขาไม่รู้สึกอุ่นใจก็แสดงว่าเขาให้ คุณให้ความอบอุ่นเขาพอเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วคุณคุยได้ทุกเรื่องคุณอุ่น เข้าใจหรือยังทีนี้ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่ยินดีได้ซ้ำ มานั่นได้กินแล้วเนาะนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมอดูเนาะ หนูดูน้องมาจากซุปเปอร์เทนขอบคุณมากๆนะคะเนี่ยเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีฝันเขาบอกว่าจะมีวันนี้ได้น้องยูจะให้เรื่องนี้มาพังตัวเองไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องพังมันอาจจะพังได้แต่ หนูไม่อยากเป็นลูก อยากเป็นคนงานนะสนอ ได้ได้เดี๋ยวแม่อุ้มกลับไปอยู่อุดรก่อนแล้วให้น้องยูมีคนดูแลจริงจังก่อน เขาดูแลกันได้จริงๆก่อนนะคะว่าแม่อุ้มอาจจะต้องไปบริหารงานเพราะว่าตุ้มงานเขารับเหมาอยู่ตรงนั้นแม่อุ้มมีต้องไปบริหารอีกคืองานปุ๋ย ตอนนี้ส่งลงร้านค้าต่างๆลุงบ่ได้มีธุรกิจเดียวพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่ก็ตามทราบนั่นแหละพอได้มาบริหารแล้วพอได้ลูกพอได้ลูกโทรหาแม่ครับแม่จ๋าแม่จ๋าแม่เหมือนคิดฮอดแม่ แม่ โอนเท่านี้ให้มันแน่ นี่พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ลูกมีแห้งลูกอยู่ได้ว่าลูกสิขอเงิน แต่ว่ามีแห้ง เป็นแม่มันอย่างบ่สู้แม่ยายอุ่มนะเศร้าเศร้าอยากมีแห้งกับเสียงโทรศัพท์ลูกดอก น้องเป็นเด็กสู้ชีวิตใช่ค่ะเขาสู้ชีวิตเขามีความสุขเรื่องแค่นี้ก็ช่างเขาเถอะ เนี่ยลูกเพิ่งได้ยูกิโทรมาแม่ <laughs> เขาจะให้แม่โอนตังค่ามอไซค์ เอาเหรอ <laughs> มอไซค์ของบัตรมาเพลง วัยรุ่นมาโอ้เอาก็จะเอาเดี๋ยวนี้เนาะแล้วผมจะขี่ไปตอนนี้เออค่อยๆขี่ค่อยๆไปค่อยๆมาแล้วลูกละผู้ใดเนาะพามึงไปเอามึงก็มาบอกพ่อบอกแม่ ก่อนก็ไม่รู้ไงก็นัดไว้โอ้ยเนาะเจ้าเคยเฮ็ดอีหยัง คนเดียว เจ้าเคยเฮ็ดอีหยังคนเดียวเองได้ก็พอเขาเคยจัดการตัวเองมาตลอดเนี่ย เขาจัดการเรื่องของเขาเองมาตลอด เราก็บอกเขานะวันนั้นน่ะไปงานด้วยกันเขาบอกบอก ให้จำไว้นะไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ตราบใดที่คุณยังแบบ ดูแลเอาใจใส่กันอยู่อย่างนี้คุณรักกันอยู่อย่างนี้เราก็รักคุณ ให้รู้ไว้ว่าพ่อกับแม่ไม่มีวันปล่อยมือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร มีอะไรให้บอก บ่ว่าสิเป็นลูกสาวลูกเขยบ่ว่าสิเป็นลูกไผ่ ทางแฟนลูกชายก็มีแฟนมีผู้สาวกิ๊กๆนะแต่เขาเรียนหนังสืออยู่เราก็จะบอกว่าเออมีอะไรให้คุยกับพ่อกับแม่ ลูกสาวคนโตคนเล็กพี่ใบหม่อนเขาก็คุยทุกเรื่องเรารู้ของเขาทุกเรื่องนะ เออรู้แต่ว่าตอนนี้อกหักผู้ใดอยากจีบก็จีบ ลูกสาวใหญ่ข่อยอกหัก จิ้มมาค่ะมันค้าง มาหรือยัง มายัง สะดุดมายังคะ โย มายัง มาแล้ว โอ้ยคอยบอกคอยเติมเน็ตอัน น้อย โอ้โหฟังก์ชันมันน้อย เพราะประหยัดไงเดือน ค้างบ่อยหายบ่อยเหรอ นี่แหละสุดยอดปะจิ้มมาให้ข่อยเนี่ย จิ้มตะกร้ามาค่ะสนับสนุนได้เลยเห็นบ่ข่อยว่าไปใส่ข่อยเลี้ยงลูกข่อยนี่แหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้อง คือว่านั่นแหละ ข่อยจะไปเลี้ยงไผกันไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าข่อยเนาะ ช่วยลูกก็ นึกว่านี่ตัวเองน่าจะเป็นของแม่ ข้างอีกแล้วป่ะ ขอใส่อันนี้หลายหรือเปล่าวะ ใส่นี่หลายมันมีเน็ตบ้านอยู่เด้ Wi-Fi ค้างไหม ค้าง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว มันน่าประหยัดเลยผู้เป็นแม่ประหยัด แต่เรื่องเชื่อแม่อืม อะไรที่ประหยัดได้แม่อุ้มจะประหยัด เพราะลูก นี่ เพราะลูกนี่แหละ เพราะตุ้มกับแม่อุ้มประหยัดนะอยู่ประหยัดนะอยู่อย่างเงี้ย อันท่องยองเขาซื้อให้ก็กับฝากไว้เขาแล้วใส่หลายบ่ได้ได้พี่น้องนะนี่ ใส่หลายบ่ได้ฝากไว้ให้เขาแล้ว เพราะว่าเที่ยนึงข่อยถือคือรถมา ลิซ่ายุกีถีบมันแล้วก็ปิดประตูลัดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ถีบมันแล้วก็ปิดประตูลัดเลยมันกลายว่าซื้อมาก่อยกัน ทางหลังมันเหลียวเห็นข่อยได้เขาใส่มันบ่ข่อยก็ใส่เต็มยศไปมันบ่มื้อนั้นน่ะ มาแต่แต่ทางเงินภาคใต้พุ่นล่ะ แล้วผัวลงรถแล้วมันมาเห็นยุกีนั่งอยู่ข้างหลังมันเป็นม่านปิด มันมาเปิดประตูรถตู้ข้างหลังจะขึ้นมาล็อกคอว่ายุกีถีบมันปิดประตู นั่นแหละเหตุการณ์นั่นแหละข่อยเลย บ่ไปใส่บ่กล้าเลยได้ฝากเลยบ่กล้าพายพร้อมลงใต้ลงเหนือขึ้นเหนือลงใต้ทุกเที่ยเนี่ยข่อยจะติดตัวใส่ระยะเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ้มคือกันเนาะบ่กล้าเลยเราย่านคือกัน ค่ะใช่วันนั้นแหละจากวันนั้นมาค่อยก็ จะใส่ว่าไม่ เจอกันที่ขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้ไปฝากไว้เมื่อเลยค่ะ ไม่ต้องมาถามมาวันนี้นี่แต่ กีบน่ารักน่ารัก ว่าอยู่สิถามอยู่นี่ว่าจะเอาไปเจิมใส่บ่ลูก มือมันจะไปใส่เชียงใหม่นะ เจิมในที่สิพันไปเจิมเนี่ย ชี้มาแล้วก็คือ มันแพงหลายไง มันก็เลยเดี๋ยวเป็นเป้าแพงคัก ของคุณยู่เพิ่นเข้าซื้อให้ตลอดทุกเทศกาลทุกวันเกิดนั่นล่ะ แต่ว่าเจ้าของก็คือเก็บไว้ให้เขานั่นล่ะหันแล้วพี่น้องของทุกอย่างก็เก็บให้ลูกข่อยเบิด คนว่านี่ หุ้ยยูกีว่านี่แม่เคยตัวเขาเอาผู้ลงคนมีฮอดว่า ถึงจะบ่ กระดอดอกแต่ถือว่าประสบความสำเร็จข่อย เฮ็ดอีหยังให้ลูกข่อยลูกข่อยบ่มีหนี้จักบาท บ่ว่าสิเป็นบ้านเป็นหยัง นี่แต่ลูกเคยสิออกรถข่อยก็บอกให้ออกเงินสด บ่ต้องมีหนี้นะลูกบ่ต้องมี มันเหนื่อยเวลาวิ่งแต่ละ เดือนหากินไปบ่มีก็บ่ต้องเอา ข่อยบอกลูกข่อยว่าจั่งซี้ มันก็ฟังความอยู่เดะเนี่ยถือว่าฟังความอยู่เดะเนี่ย นั่น รถใหญ่ยังบ่ต้อง รถใหญ่ก็คือ ถ้ามันยังบ่จำเป็น รถเฮาหลายคัน อ่า แมน นั่นแหละขอยก็บอกลูกว่า ออกมาใส่แต่ว่าต้องขั้นใหญ่แน่ๆแล้วขั้นระดับสองแสนกว่านี่เกือบสามแสนแล้ว
รถสวยมากเลยนะคะ ยินดีกับพี่พีพีกับน้องยูกิด้วยค่ะ รถคันใหม่ของพี่พีพีสวยมากค่ะ ต่อไปนี้ก็คงจะแว้นพาน้องยูกิเที่ยวรอบประเทศไทยแน่ๆเลยนะคะ เป็นรถที่สวยมากค่ะ พี่พีพีชอบมากเลยนะคะ ดีใจนะคะที่ พี่พีพีนะคะมีความสุข น้องยูกิเองก็มีความสุขค่ะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แม่ตุ้มนะคะ น่ารักมากๆค่ะ สายเปย์ให้ลูกๆนะคะ เป็นแม่ที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ต่อต่อของแม่อุ้มกับพี่พีพีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ